หลักการ concept ประมาณนี้ว่า คนก็บอกว่าอ้าวทำไมพูดถึงจุลินทรีย์ดีพูดถึงโปรไบโอติกเยอะจังก็เพราะแบบนี้แหละครับ มันเพิ่มเข้าไปแล้วมันจะทำให้มีระบบมีผลพวงกับระบบย่อยและภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วมั้ยอันนี้ลง detail เขาบอกว่าจุลินทรีย์ชนิดดี ที่เป็นตัวดีจะคอยรักษาสุขภาพของลำไส้สร้างกรดแลคเตตและกรดน้ำส้มคือทำให้สภาวะความเป็นกรดเหมาะสมอ่อนๆให้จุลินทรีย์ดีอยู่ได้ แล้วมันก็มี ความมันจะช่วยกระตุ้นบีบลำไส้เพื่อช่วยในระบบขับถ่ายด้วยก็คือลดเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวเล็กน้อยกรดแลคติกที่ได้จากอาหารหมักอนามัยเนี่ยมันก็จะช่วยให้ระบบย่อยได้ พอเสร็จแล้วว่ามันดีมีประโยชน์ปุ๊บมันก็จะช่วยรักษาสุขภาพเรื่องเรื่องกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เรื่องลดสารพิษในลำไส้ แล้วนอกจากนี้ผลพวงจากการย่อยเนี่ยจุลินทรีย์ดี เขาย่อยคือโปรไบโอติกไปย่อยพรีไบโอติกแล้วอ่ะมันจะได้พวกวิตามิน B บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง วิตามิน K กรดโฟลิกอะไรต่างๆเนี่ยออกมาให้ร่างกายด้วย ดังนั้น กรด ถ้าไม่มีกรดแลคติกในลำไส้มันก็จะทำให้เราขาดวิตามินนะครับ เพราะฉะนั้นเติมโปรไบโอติกเติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปครับ มันจะ ช่วย ภาพรวมของ ระบบย่อยระบบภูมิคุ้มกัน ก็เหมือนก็เติมเอนไซม์เข้าไป เพราะว่าจุลินทรีย์ดีไปย่อยโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ดีไปย่อยพรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ย่อยแล้วได้ผลพวงมาเป็นกรดเป็นวิตามินเป็นเอนไซม์ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะหลักๆเนี่ย อ่านี่แหละ ดังนั้นเมื่อโดยหลักการทางวิชาการคือเขาก็รู้เป็นประมาณนี้ชุดความรู้ก็คือประมาณนี้แหละ คนก็ถึงมองว่าอ้าวงั้นก็คือกิน ก็รู้แล้วว่าดี ดีแล้วจะกินอะไรบ้างล่ะ อ่า มีที่ไหนปกติคือพวกอาหารสดต่างๆผักสดเนื้อสัตว์สดๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเอนไซม์เฉพาะตัวของตัวมันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า กินของสดอ่ะ ของดิบอ่ะเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่ม จุลินทรีย์เพิ่มเขาเรียกว่าเติมเอนไซม์ food enzyme เข้าไปให้ร่างกายด้วย แต่ว่าด้วยสภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันสะอาดไม่สะไม่สะอาดหรือยังไงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่ๆว่าสะอาดก็คือการเตรียมกระบวนการอาหารหมักอนามัย เตรียมอาหารที่สะอาดเตรียมกระบวนการที่สะอาดได้อาหารที่สะอาดมากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะได้การเติมเอนไซม์จากอาหารเข้าไปด้วย เติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปด้วยในร่างกาย ก็เลยต้องไปหากลุ่มนั้นนะคนก็เลยมองว่าอ้าวแล้วเป็นอะไรล่ะ ก็คือข้าวหมากเอยแหนมเห็ดเอย กิมจิเอยอะไรต่างๆเนี่ย หมักในอากาศเนี่ยมันก็มีจุลินทรีย์แล้วล่ะ แต่จริงๆเพื่อให้ ได้ จุลินทรีย์ที่มากแล้วก็ได้เอนไซม์ที่เพียงพอได้สิ่งที่ อะไรได้ตัวที่ร่างกายต้องการ ก็ผมก็จะ มีผงเขาเรียกว่า ผงหมัก เอนไซม์เนี่ย จากอาจารย์อานนท์เอื้อตระกูลของจากสถาบันอานนท์ไบโอเทคซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นคนสอนให้ความรู้เรื่องพวกนี้แหละคือจริงๆอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดแต่ว่าในการย่อยเห็ดหลายๆอย่างซึ่งที่มันมีสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยก็คือเรียกว่าเบต้ากลูแคนอย่างเช่นในเห็ดหลินจือเห็ดกระถินพิมานเนี่ยมันมีเบต้ากลูแคน อยู่เยอะมากแล้วมันก็มันย่อยไม่ได้มันย่อยยากวิธีที่จะย่อยก็คือต้องใช้เจ้าจุลินทรีย์นี้แหละไปย่อยก็คือจากกระบวนการหมัก หมักแบบอาหารหมักอนามัยเนี่ยมันก็จะทำให้ย่อยได้แล้วก็ได้สรรพคุณความเป็นยาของเรานั้นออกมา มันก็เลยได้ความรู้เรื่อง เรื่องของอขอบคุณมากครับได้ประโยชน์เยอะมากได้ได้ความรู้เรื่องของ อาหารกลุ่มเอนไซม์เอนไซม์เนี่ยเข้าไปด้วยนอกจากเรื่องของความเห็ดเป็นยา มันก็เราก็ได้ไปเรียนจากอาจารย์ก็เลยได้ความรู้ว่าอ๋อเหล่านี้เนี่ยมันดีกับร่างกาย ในช่วงที่ร่างกายไม่สบายกินสิ่งที่เรียกว่าเห็ดเป็นยาต้องเสริมเอนไซม์เข้าไปด้วยนะเพื่อให้ร่างกายพร้อมที่จะไปย่อยอาหารเพื่อดูดซึมไปให้เซลล์ของเราได้ เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายอะไรต่างๆเพื่อให้ร่างกายปรับสมดุลได้เนี่ย ก็จะ ทำให้ เหมือนกับว่า อะไรเติมเอนไซม์เมื่อกินไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยบางคนมองว่าเขากินเอนไซม์ซองๆผ่านไประยะหนึ่งเจ็ดเดือนปีหนึ่งเนี่ย บางคนบอกหน้าเด็กผิวพรรณสดใสเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นเรื่องของระบบของร่างกายที่มันทำงานได้ปกติมันดูดซึมสารอาหารได้มีประโยชน์ได้เอาไปใช้ได้เต็มที่อืม
ที่มีประโยชน์ได้ใช่
นี่แหละมันก็เลย สำคัญแต่ว่าจะกินแต่ซองๆอย่างเดียว มันก็คือคนเราโดยธรรมชาติคือกินอาหารเนี่ยมันก็กินอาหารที่แบบกับข้าวอ่ะ เราก็เลยมองว่าเอ้ยจริงๆแล้วในการกินกับข้าวปกติเนี่ยมันก็สามารถที่จะเติมเอนไซม์
อืม